อามิตรพุทธกราบสวัสดีพี่น้องจ๋า เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องจ๋าสิพาไปเบิง ทางด้านเวทีนะครับ วันนี้ทีมงานของเรา ก็ตั้งเวทีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้เมื่อคืนนี่พวกพี่ๆทีมเบื้องหลัง บ่ได้หลับบ่ได้นอนเลยนะครับเอาเวที ที่เฮาสิทำการแสดงมื้อแลงนี่ ขึ้นมาติดตั้งนะครับโอ้บรรยากาศฝนตกครับพี่น้องจ๋า แล้วก็วันนี้ก็เป็นงานบวงสรวงด้วยนะครับสวัสดีครับพ่อ <laughs> แต่ว่าบ่ต้องห่วงนะครับสำหรับพี่น้องที่จะมาในงานมื้อนี้ อ่าที่จะมากินข้าวฟังลำใกล้ชิดศิลปิน เนี่ยนะฮะ โอ้ เขามีเต็นท์ใหญ่โดมใหญ่หม่องนี้นะครับ สำหรับโต๊ะจีนก็จะกางตรงนี้นะครับ นะครับทางประลัมพิธีของเราก็ กำลังตั้ง ใกล้จะเสร็จแล้ว ตรงนี้น้ำหง โอ้ประลัมพิธีครับพี่น้องนี่ เวทีก็ขึ้นฉากขึ้นอะไรแล้วนะครับ สวยงามครับพี่น้อง ได้อยู่ได้อยู่แต่ได้ไม่สุดนะครับ ข้างบน อ่าผีเสื้ออะไรก็ได้หมด เนี่ยนะครับใครที่เข้ากลุ่มวันนี้ก็จะได้เห็นรูปแบบ เต็มๆของ เวทีไลฟ์สดวันนี้นะครับ น้อง ของเข้ามาเบิดแล้วเป็นบ่ ของของพระน่ะที่ว่าสิไปเอาเรียบร้อยแล้วบ่
Two, two,
เอามีไห่เบิดเขาบ่ต้องเอา
two.
อ๋อ
เขาจัดให้เบิดเลย
ทีมไหนจัดทีมออร์แกไนบ่อ๋ออ๋ออ๋อ นะครับพี่น้อง
เพิ่นไม่ได้บอกพ่อบ่
ฮะ
เพิ่นไม่ได้บอกพ่อบ่พ่อไม่ได้
ไอ้พอดีตะกี้เขาไปนั่นเอามาเพิ่นว่าให้มาเบิ่งล่ะว่าซั่นวะ เพิ่นว่าให้มาเบิ่งเอาว่าอันใดขาดเหลือจังค่อยเติมเอาว่าซั่น
จัดแล้วเรียบร้อยแล้ว
พี่แป๋ว อ๋อ นี่ครับพี่น้องวันนี้เราก็จะได้ สนุกสนานกันอีกนะครับ โต๊ะ วี วี ไอ พี ที่อยู่ข้างหน้านี่แหละครับพี่น้องแล้วก็โต๊ะ วี ไอ พี ก็จะถัดมาอีกแล้วก็เป็นโต๊ะธรรมดาอยู่ในโดมแห่งนี้ โอ้ปะลัมพิธีมื้อนี้นะครับอลังการมากครับพี่น้อง สมกับงานบวงสรวงยิ่งใหญ่ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เดี๋ยวพาไปดูในห้องพระนะครับว่าขาดเหลืออะไร โอ้ยน้ำท่วม เนี่ยครับคือห้องพระ อุปกรณ์การ ทำพิธีอยู่ทั้งในห้องพระนะครับก็จัดเตรียมไว้หมดแล้ววันนี้ก็เหลือหน้าที่แต่ไปรับพระ มาฉันภัตตาหารเพล อ่าหม่องปูพรมนี่ก็ สำหรับทีมผู้บริหารแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ นั่งหน้าพระประธานนะฮะเนี่ย โอ้บายสีมัน บายสีก็สวยนะครับ นี่ครับห้องพระห้องสวดมนต์เวลาทีมงาน มีกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระก็จะเข้ามาในห้องนี้นะครับห้องนี้บ่ค่อยได้เข้ามาปานใดเพราะว่า โดนๆเทื่อหนึ่งเพิ่นสิเปิด ถ้าบ่มีงานอีหลีก็บ่ได้เข้ามา แล้วก็เวลาไหว้พระมันก็เวลาหน่อย นะครับ ก็เลยบ่ได้เข้ามาถ่ายพ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งก็กว้างพอสมควรนะครับจุคนได้เป็น ร้อยสองร้อยคนอยู่ น้องทีมงานน้องๆแดนเซอร์เขามานั่งนี่นี่เต็มไปเบิดแหละครับทั้งสองวงเวลามาสวดมนต์ เนี่ยครับตั้งเสร็จแล้วนะครับเวทีของเราก็ถือว่าเร็วนะหมู่บ้านนี่ทีมงาน คอนวอยของเฮาก็ถือว่าขาดแคลนพอสมควรนะครับ แต่วันนี้ก็ทันเวลาทันงานพอดี เนี่ยโอ้ยพี่น้องมึงเนี่ยฝนตกไหม ครับทีมงานออร์แกไนซ์นะครับมาจัด จัดพิธีบวงสรวงโอ้บางเนี่ย ผลหมากมากมาย ของ บูชา อ่าประลัมพิธีแห่งนี้นะครับ ตรงนี้บายสีสวยมากเลยครับพี่น้องคุณนะ ห้าชั้นเจ็ดชั้นเก้าชั้นนะบายสีเนี่ย นี่นะครับเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ปีนี้ครับพี่น้อง ได้ชมก่อนไผ่ได้ชมก่อนใคร เข้ากลุ่มรอได้เลยนะครับวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้สองวัน มื้อนี้ร้อยยี่สิบเก้าบาทถ้าชมมือเดียวเด้อพี่น้อง ถ้าชมสองวันรวดก็ เหมาเหมาสองร้อยสามสิบสี่บาท รวมทั้งเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้ำมืออื่น แล้วก็ ถ้าผู้ใดอยากชมแต่มือเปิดวงมือเดียวมืออื่นก็หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท โอนสลิปเข้ามาแล้วอ่าส่ง โอนตังเข้ามาแล้วก็ส่งสลิปให้ทางแอดมินนะครับแอดมินก็จะได้ ส่งลิงก์ให้ท่าน ต้องเป็นท่านส่งเท่านั้นนะครับอ่าแอดมินก็ถึงจะได้ ส่งลิงก์ให้ถูกว่าผู้ใดส่งมาสินะพี่น้องนี่นะฮะ โอ้พิธีที่ยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับ ผลหมากมากไม้ ดอกไม้ธูปเทียนเครื่องบูชาสักการะ เทพไทยเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์คายอ้อ ร่วมอยู่ในนี้เบิดนะครับ เหมือนปราสาทราชวัง เป็นพิธีทั้ง ศาสนาพราหมณ์มาร่วมกับศาสนาพุทธ เครื่องเสียงกับเป็นมินินะครับเครื่องเสียงกับเป็น สำหรับไล่สด กับซ้ำนี่ก็ได้มวลแน่นอนนะครับนี่ซ้ำนี่ยืนอยู่ใกล้ๆนี่ก็กระแทกหัวใจกระแทกตับละ เนี่ยครับย้ายเข้ามาเรียบร้อยนะครับสำหรับเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ สำหรับไลฟ์สดวันนี้ พี่น้องเฮาสิได้มวลได้ซืนกันในรูปแบบ ไลฟ์สดทางกลุ่มปิด พี่น้องที่เขากลุ่มปิดก็เตรียมตัวจวดทางบ้านได้เลย นะครับใครที่จองโต๊ะจีนไว้แล้วนะครับก็มา ร่วมสังสรรค์อยู่หน้าเวทีน้ำกันนะครับมาม่วนหน้าเวทีน้ำกัน นี่แหละคือรูปแบบของสาวน้อยลำเพลินโชว์ปี สองห้าหกแปดหกเก้านะครับเนี่ย ทีมงาน organizer ก็เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครเลยนะครับ มาจัดงานนี่โดยเฉพาะนะฮะพี่น้อง โอ้ยฝนตกแบบนี้มันสิเศร้าง่ายบ่ ล่ะนี่แหมคือเป็นไปทั่วแท้ คือไม่เฮ็ดใส่กันคักแท้ฝนแหม <laughs> คือไม่เฮ็ดใส่กันคักแท้ เนี่ย เอาฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่องของเราด้วยนะครับใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ความเคลื่อนไหวของเราต่อไปนะครับทางองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ เอฟ ซี ทุกดวงใจครับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องจ้าอามิตาพุทธสวัสดีครับ